สบายดีพี่น้องเด็กๆมอนเสียงลงนะ
ไม่หนึ่ง
สบายดีเบิร์ดสุขุสุคน พบพ้อกันตอนค่ำๆพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสบายดีเนาะ <coughs> เบิ่งเทิงฟ้าพี่น้อง
สบายดีวันใหม่ปีใหม่
นับหนึ่งเลยพี่น้องปีนี้ นับหนึ่งใหม่แล้ว นับหนึ่งใหม่
นั่นเลย
ไปได้ผักกระเดามาพี่น้อง หรือว่าทางไทยมันเป็นสะเดาพี่น้อง ข้างภาคกระหูมันเป็นมันจะสิบ้านแหละโอ้ย ไม่ได้เบิ่งจะเฮิงเลย
ใช่ไหมงามแล้ว
เต็มต้นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
พอดีกินเนาะมื้อละ
เนี่ย คือ มันสิบ่แก่กว่านี้บ่แม่
ห่วยมันก็สิแก่
ท่านอยู่แล้ว
ท่านนั่นแหละหนาวมื้อ
บ่ทันกับต้นไม้เนาะ
นี่ เพราะว่าต้นนี้มันพอกินได้พี่น้องพอสะเดาสะเดา สะเดา
สิเปรียบเทียบให้ป้าลุงเบิ่งดูน้องหลีกับไอ้ก๊อต สิกินอะไรวะ
หนักเก็บผักบุ้งพี่น้องเอามาเบิดลำเลย
กินได้ค่ะวะ ไอ้จะกินได้ค่ะวะ
แซ่บได้ต้นนี้พี่น้องเลย เอาไปต่อยมาวันนี้มืดถ้าก็ไปเห็นนี่แหละ
ปีกาย บ่ปีกายนี่เราไปเอาหน่อยละกัน
ตื่นแล้ว
ต้นนั้นแหละต้นกระดาว
ต้นนี้แหละในไก่ๆน้อง กินหนัง
ต้มน้ำปลาแดกก็ป่นไก่
เฮ็ดได้อยู่ในกินยำแรงๆ
แบบไก่กิน
ที่แรกก็จะไปยังเขียนกับเด็กๆ
ต้องสร้างเอ็ดนี่
กำลังหั่นไก่มาแล้วเอาสิมาลวกผักกระดาเขาบอกว่าบ่ต้องล้าง ต้มแล้วกันอันนั้นเลย ล้างมันสิคม ล้างมันสิคม
เดานะ
เด็กๆเขาจะกินยังมาต้มมาม่าค่ะนี่ ลวกผักกระดา
ยังไงก็ไว้ต้มมื้ออื่น
ลวกผักกระดาแหละ ถามเขาก็ ไอ้ก๊อตน่ะก็เพิ่นก็สิมานอนนำแม่น้อยเพิ่น นอนนำอีแม่
ไอ้ก๊อต
จะเพิ่งถ่าย
ว่าเป็นลูกลูกเนาะ
ลูกไอเซิร์นเลยลูกร้านปลาเซิร์นร้านปลาใหญ่ มื้อนี้ จะมานอนนำ
เก็บเท่าไหร่ มันจะกินได้
ยกจองกันเร็วค่ะ กราบสบายดีพี่น้องสบายดียามแรงพี่น้องสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
เตรียมงานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
สวัสดีปีใหม่จ้าทุกคน
เตรียมงานจนเมื่อยสีขาวยังแล้วบ่ล่ะ
อย่าหันมาได้เลยกันบ่อยากถือตัว
แข็ง
ใส่เกลือก็มันจะคม
น้ำผู้เบื่อนี่
คิดอยู่เห็ดกินเป็นพอครัวกับแม่ครัวกับบดา
ทุ่มพอถึง ผู้เบื่อเมื่อว่า
ซอยการเห็ดกันผู้เดียวเห็ดนี่จักอย่างหลายอย่าง
มันก็จะคมอยู่
สีมันเนี่ย
หน่อยนะ
แย่งจะแล้วแล้วแม่
อีพ่อไปสอน
เอาพอขึ้นไป
กระเดาฟาด กินกับอัน ลาบมันนะพี่น้อง สุดยอดแต่ต้นนี้เป็นต้นที่พอกินสุดๆ ถ้ามืออื่นเราได้ต้องไปเก็บไปให้
ผ่าไว้สิลงไปแล้ว เอาเกี่ยวไปมาเกี่ยวเสร็จไม่เสร็จกอลงกอลงหลด
ว่ากันนะค่อยชิมนะ ชิม เจอยใส่ยังกระดูกคือมีสองจาน
ถึงแล้ว
ใส่
กูขึ้นมาแล้วของ
ถ้าจุของไม่ถึงจุของจับเลย
ของก็ทำนั้นไปตอน ตัวเดียวแล้วของ
เพราะเอาได้
เอาสอนไปใส่ของ บ่อยแล้วใส่คู่จ้ะ
บอกแล้วมันหนัก
เพราะเอาของได้เพราะ
เอารถนะ
แล้วแขก
จะเอาเนี่ย
นี่ มา เอามึงเกาหน่ะห้องต้องยาห้องของกระแต
เอาไปช่วยขวดหน่อยหน่อยด้วยจ้ะ
มันมีหน่วยหนึ่งไม่น่ามาเมื่อบ้าน
เรือนหน่วยปั้นถึงหน่วย
มันกันปุระหน่วยมี2 บาท แต่ดาวงามๆ เด็กๆยังสิต้มมาม่าอยู่บ่เด็ก
สิกินจะต้มมาม่าหรือสิกินแต่ข้าวเงินที่ต้มบ่นั่นแหละ เลือกเอาได้ก็ได้
ๆเดี๋ยวเอง
กินข้าวก็จังต้มหรือต้มก็ยังกินข้าว
ต้มมาแล้วต้มพร้อมกันเลย
ต้มพร้อมเลยก็ได้
เอาลูกชิ้นออกมาเด็กๆเขาก็อยาก
สิ้นใน ตู้เย็น
กินนั่นแหละ เดี๋ยวให้ลวกกระเดากับข้าว
ถ้าเบิ่งตอนปรุงพี่น้อง อ้าวเปิดแล้วเลย
บายดีป่ะลุง
ไอ้ก๊อตอ่ะจับผู้ย่างได้ห่างไว้เด้อ
สบายดีป่ะลุง
เดี๋ยวมาม่า
สบาย
คอยสิมาคั่วอันนี้ก็อยู่ภายในให้กัน เออ
ถ้าก็ได้มาม่าอันนี้นะ
โอ้ย
เหม็นนักหมักนั่นอีกเนาะ กินได้ยังเนาะแต่เขาเฮียน
กำลังซอย
รัก
ต้มมาม่าใส่อันหนึ่งแล้วมันจังแสบนะ
ฮะ
แต่อันหนึ่งมันจังแสบนะ
ใส่ยังใส่
ที่ใส่บอก
ใส่ยัง
อุ้ยไปใส่เขานะ
อันหนึ่งนะ
ใส่ยัง
ไปใส่
ใส่หม้อไง
อ้าว
จังแซ่บ
ใส่ซาจ้ะ
ใส่รสดีกันอย่างมันแซ่บ บ่ต้องใส่แต่รสดีกัน
ถ้าให้น้ำหอมจังเอาตัวนี้ลงก่อน
จะเอามามาตำลังนะ
เลยพี่น้อง มีแนวสิทุอันสิท้ายอัน บอกก๊อตเพิ่นน้องก๊อตเพิ่นมาแต่ว่าเราเคยเว้ากันเบิดแล้ว กับน้องหลีน้องหยังเฮาก็เว้าเบิดแล้ว
อ้าวน้องดีหูแสดงว่า <laughs> ไอ้น้องก๊อตว่าหูเดียว
<laughs> ที่มาท้ายอันน้องก๊อต ก๊อต หมากับนักมวยนี่ คันตีกันอันใดสิชนะ
มา
ฮะ เป็นยังมันถึงชนะหมา
มัน ครบ
มันก็
ครบอลีเด้ เดี๋ยวเผาอลีเดี๋ยวเผา
ลีดได้เอามาได้
ถ้าลืมไปเลยครับ
เอ้ามันอากับนักมวยนักมวยแบบกล้ามกใหญ่ๆมาแบบ ตัวผู้ใหญ่เป็นได
อืม
ลีดเนี่ย
ใจชุมพลคือว่าพากันใช้แจวจ้ะให้ใช้ย่ำได้จ้ะ ปรุงปรุงบ่จังใส่
ปรุงหมดแล้ว
เอียงที่ชนะ ลีด
สิปรุงเลยใส่เลยนะ
ถ้าว่า ถ้าว่า
คั้นเสร็จมาแล้วนะเลยใส่รส
ถ้าว่า
อยากไหม
นักมวยฮะวะ
ฮะ
ลายแค่นะ
นักมวย
นักมวยชนะ บ่แม่นดอก
มาเถอะเลย
นักมวยมันมีแค่สองมัดเถอะ ไม้แต่ไปฝืดเบิ่งน้ำม้านะ มัดเต็มกระโตอยู่
ลายมาก
โอ้เจ้าบ่เคยซื้อนะแบบนี้นะ
ว่ามันสิเฮียใช่เด้อนางอีกข่อย ทำไปเรื่อยๆแบบว่า
เออพ่อไว้อีกด้วยค่ะพ่อ
เบิดเลยได้เว้ย
เฮ้อหลุดหลุดยังนั่นเด้
เออ
แล้วก็
ก๊อต นี่สิถ้วย
ไว้ตามต่อตายอย่างเด้ ไว้ตามอย่างเด้
โหนะ
หมูกับรถทัวร์ อะไรสูงกว่ากัน หมูกับรถเมล์นะ
หมู
หึ
หมู
เป็นยังคือบ่หมู
มันข้าวแก่มันแหละมันได้ขี่
ว่าถือกว่าถือกว่าถือก
<laughs> หมูนะแม่นอยู่หมูนะสูงกว่า
อืม
แต่ว่า
เป็นหยังคือมันสูงกว่า
รถทัวร์มันมีสองสั้น หมูมันมีสามสั้น น้ำมันมันหั่นเด้
กับมูแล้วเฮ้ย
หนังแล้วก็น้ำมันแล้วก็ซีนะหมูสูงกว่าหมูมีสามสั้น
อืม
แต่ว่าหมูขี่รถทัวร์ก็หัวมันคือสูงคือว่ามันก็เอาใส่หลังคามันก็
เออพอคุยให้ได้เฉพาะ
เด็ก
เอออันหลดหลดยังให้ได้
สิเอาผู้ละถ้วยหรือเอาถ้วยใหญ่ไปเลย
เอาเสือไป
เอาผู้ละถ้วยป่ะนี่เฮ็ดเด็กเฮ็ดอะ
มันสั่งเลยเนี่ย
มีอีกเด้อสิถ้วยอีกเด้อ
ได้อยู่แล้ว
มีนักเรียน15คน
อืม
ห้าก็บ่ได้แล้ว
ขี่รถมาแต่บ้านดง
อืม
อืม
ขี่รถมาแต่บ้านดง มาลงอยู่บ้านน้องหลีดนั่น หาคน
อืม
อืม
มาลงอยู่บ้านนาบอน่ะ10คน ลงทางใดหลายกว่ากัน
ลง
เลย
ลงทางมันนะบอก
เท่าไหร่ลงทางประตูค่ะ
บ่แม่น <laughs> มันถือ มันเคยตัวมันบ่แห้งเลย
มันสิลงใส่ของ
ลงจากประตู
มันจะเคยช่วยเราอีกแล้ว
ลงทาง
ประตู
แล้วเบิดบ่ งั้นพักพร้อมเออ
ปงบริ
ผักชี มันเละเลยกระโปรงเลยเหรอพละถ้วยค่ะวะปันกันแหละ
พาขวายเลย
ผักบุ้ง
พวกพระเอาอยู่ด้วย
บ่ต้องใส่เบิด ใส่จากสองส่วนเนี่ยเออแล้วก็ผักหอม
เดี๋ยว
มีผักหอมเปรย์เนาะ
ปันกันบาด
มีผักหอมเปรย์อยู่
เนาะเบิ้งกูสิตา
ซีมึงดูหาเป็นอะไร
ไอ้ก็ตักอะไรมันกินบ่เบิดดอก
ซิมดู
ผักหอมเปรย์เบิดหรอบ่
เออคือว่ายังอยู่ให้เอาลิดไปเอาให้
รีบไปเบิ่งหอมเปรย์หน่อยนะ
ตู้ได้ไม่มีถุงอยู่ในดิด
ในตู้
ก็เอาถั่วไปดู
ภูเขาง่าย
ไอ้พร้อมเป๊ะ
แขบอยู่ก่อน
แซ่บอยู่
แขบอยู่ว่าซั่น ใส่ลูกชิ้นนำ เพื่อนต้มใส่ลูกชิ้นอยู่ใส่แต่ไข่
บอก บอกว่ามีแต่
มันปลูกไว้เลยได้แม่
ไข่ก็ได้ใส่ที่จะต้มมาม่าเฉย
ไข่เบิดมันแค่แม่งก็ได้ใส่ไข่พอแล้วมือใหม่ใช่ไหม
มันปลูกไว้แล้ว
มันจะทงมาดิ
บออยู่ในถุง
ผักหอมเปรย์
ทงคนละผ้านะ
ไอ้ก๊อตเก็บหายไล่เติบอยู่กับไอ้ก้า มาทุกคนเลย
ตำเลยเด้อ
โอเค
ปลากระดาวเขาคือได้น้อยแท้
จ้า
เอาก็ทำนะเฮ้ย ช่วงยังเหลืออยู่ นั่นบ่ถูกมี
ๆแล้วขอดู
ทางนั้นแป้งเบิดเด้อ
นับเส้นเด้อเด้อ
อืม
คันนับเส้นก็สิบ่ได้กินแล้วเบิดคืนนี่แหละ หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
มันอืดก่อนอีกลงอีก
หนึ่งของมึงหนึ่งของกู หนึ่งของมึงหนึ่งของกูอยู่ หนึ่งไปหนึ่งมาอย่างนั้นแหล้ว
ยังไม่ชูจะถือว่า
เออ สิไปกระถามนี่หนึ่งในครอบครัวเจะได้มีจักคน หนึ่งอีพ่อหนึ่งอีแม่หนึ่งข่อยหนึ่งน้องข่อย
อืม
เอาบนนี้
งงเลยเนาะ
กูก็สิเอาหลายแท้กูกินบ่เบิดได้
เอา
ซ้ำตัวเองกินเบิร์ดหั้นแหล้ว ได้พี่น้องเห็นอยู่เฮ็ดกิน
กูไปเฮ็ดหยัง พิซซ่า
นับมันก็หายกูดีกว่า พอ
ที่ของกูลายเลยดิ เต็มเลย
มึงอะไรหายกูลายกว่า
ไอหลีดชิมลูกชิ้นเนี่ย มา
อันนี้อาหารนะ
เว้ยอันเดียว เป็นไรแท้ หอด
เขาไปยังแกะอีกอะ
ป้าเข้าไปคนเฮาเลย
อยากเขาไปน้ำลังเอาไว้
เอาโคมก่อน
ฮะ
ไปหัวที่หลานนะพ่อ
เอาโคมนะมึงเอามาบ่โคมมึง
ถ้าเราที่เอาความเอื่อยที่หยา
โคม โคมมาบ่ได้เอามาเลย
ป้าเขาหรือเป็นเรื่องเลย ตั้งแต่ชุ่มห้าวแล้วพ่อเอ้ย
อย่าเขา
เขาเลยไปแล้วแม่มันได้ไปแล้ว
แม่เหมือนจะไปในทุ่งเฮา
อืม
เอาไปจะไปมาตรงนี้นะ
มันน้อย
แหลก
พอละ
ก็ได้ปุ๋ยเนาะ
ถ้าเดี๋ยวเขาอีเมลไปนะ แล้วก็
ไปใส่น้ำลาย
ลาบไก่พี่น้อง
ของรักคน
ป่นไก่ ป่นไก่ป่นไก่
ที่นางผัก
เขาจะมากินป่นงัวที่บ่
จะกินแต่ป่นซ่า ผักกาดเก็บแล้วรอบ่บอก
ผักกาดบอก บ่มีที่บอก
เออมีอยู่นี่
พ่อ
ถ้ามันได้มีผักกระเดาเลย
ลองด้วยด้วยพ่อ
โอ้กินอยู่ยังไงถ้วยมาม่าไอซิติดคอเลยแหละ ไอ้ถ้วยยังอีกเลย บริ ไอ้พ่อถ้วยยังอีกเลย
ไว้8 โต 10 โตนะ
บ่ฮู้จักเด้อควายเป็นตัว10ตัวนะซะ
ไว้แปดเออ
กล้วยแปดตัว
หลดต้นใต้2 โตหรือ8 โตเนี่ย เรือจะโตเออ
เขาบ่ฮู้จักแล้วจะให้ถ้วย
จะโตก็ห้ากันลืมแล้ว
จักตัวควายเป็นตัวรถตำตาย2ตัวได้จักตัว
เรือ กล้วย
ควาย8ตัวรถตำตาย2ตัว
อืมเข้าใจ
คือนั่นน่ะมันจะงงเลยหนีเลย
เอ้าควาย8ตัวน่ะรถมันมาเป็นกลุ่มเลยรถตำตาย2ตัวยังเหลือจักตัว
ก่อน
เหลือหก อ่ะก็เหลือหกเฮ้ย
อืมไม่ถือ
อ่า
ห้าน่ะเรือ
เหลือสี่
ห้าว่าเรือสองเหรอ
อืม อืม และสองตัว
นี่คือสีเหลือสองอ่ะ
เอ้าหมูมันกับมินิหมดแล้วเหลือแต่งัวควายสองตัวมานอนตายก็รออยู่สองตัวหมูมันไปเบิดแล้ว
เพิ่นจะจ่อเด้อ
กินเบิดเลย
อีนั่นถ้วยแบบจะจ่อโพะ
ลาอะไรพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
คนไก่ แซ่บๆ สีและสัน ขาดไม่ได้คือเนี่ย
กระเดาไปเนาะ
สวยงามมากเลย แล้วก็ระหมากมัน
แล้วก็แล่นไปเบิ่งหมากมันเป็นเรื่องว่าซั่น
แต่เดี๋ยวเอามันเนาะเนาะ
อืม
มันได้เออเตียนเลย
ฮะ
ได้เออเตีย ไปขอเอาโคมน้ำลายไปปะ
เอื้อ